รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้กับดิฉันพัชราวรรณเครือพันธ์นะคะ สาระความรู้ความเคลื่อนไหวในแวดวงพลังงานมีอะไรบ้าง เรานำมาฝากกันเป็นประจำเลยค่ะ ทุกวันพุธเวลา 10:30 น.ถึง 11 น.ทางช่อง 9 MCOT HD วันนี้มีเรื่องราวอะไรมาฝากกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ พามาดูโครงการทดสอบนวัตกรรมนะคะ การใช้เทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการพลังงานภายในมหาวิทยาลัย วันนี้นะคะเราจะได้พูดคุยกับคุณหฤทธิ์เขาหลวงค่ะ หัวหน้ากองศึกษาการลงทุนกฟผ.นะคะ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพลแสงอรุณค่ะ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหารศูนย์รังสิตด้านคุณภาพชีวิตนะคะ ถึงโครงการ ERC Sandbox TU EGAT Energy ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร น่าสนใจขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เดินหน้าร่วมกันทดสอบนวัตกรรมการบริหารจัดการพลังงาน ภายใต้โครงการ ERC Sandbox TU EGAT Energy เพื่อศึกษาการใช้งานเทคโนโลยีสำหรับการให้บริการพลังงานไฟฟ้าที่ครบวงจรสำหรับการต่อยอดขยายผลสู่ธุรกิจ Smart Energy Solution ในอนาคตค่ะ โครงการทดสอบนวัตกรรมนี้ กฟผ.ได้นำเทคโนโลยีมาบูรณาการกับระบบการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีอยู่ โดยนำระบบติดตามการใช้พลังงานไฟฟ้า ระบบพยากรณ์การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบกักเก็บพลังงาน รวมถึงระบบซื้อขายพลังงานระหว่างกันในแต่ละอาคาร มาทดสอบและใช้งานภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ โดยความร่วมมือระหว่าง2หน่วยงานในครั้งนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญต่อการพัฒนาเทคโนโลยีด้านพลังงานของประเทศ รวมถึงเป็นองค์ความรู้ที่จะเป็นประโยชน์ต่อองค์กร ประเทศชาติ และประชาชนคนไทยต่อไปค่ะ
โครงการ TU EGAT Energy นะครับเป็นความร่วมมือของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ภายใต้โครงการ ERC Sandbox นะครับซึ่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็ทาง EGAT เนี่ยได้พูดคุยกันมาตั้งแต่ปี 2562 แล้ว แต่ว่าเราได้ทำ MOU แล้วก็ มีการทำงานอย่างเต็มรูปแบบร่วมกันตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมานะครับ โดยทาง EGAT เนี่ยได้นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ เข้ามาใช้ในพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ทั้งการมอนิเตอร์พลังงานในกลุ่มอาคารเรียนสังคมศาสตร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือการ storage การทำ energy storage การเก็บพลังงานจาก พลังงานส่วนเกินจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เพื่อที่จะทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถที่จะนำพลังงานส่วนเกินมาใช้ในเวลาที่ต้องการได้นะครับ โครงการนี้เนี่ยได้ทำให้ระบบของการจัดการพลังงานของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำ storage ทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายพลังงานได้มากกว่าปีละ 400,000 บาทนะครับ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยก็จะต่อยอดโครงการนี้โดยการจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ทางด้านนวัตกรรมพลังงานนะครับ ซึ่งก็จะตอบสนอง ความเป็นธรรมศาสตร์ Smart City ของมหาวิทยาลัยต่อไปนะครับ การที่เราเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าหน่วยงานจัดการศึกษาก็สามารถที่จะจัดการพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดต้นทุน และก็ใช้พลังงานสะอาดได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน สามารถที่จะเป็นแบบอย่างหรือว่าเป็นตัวอย่างให้กับสถาบันการศึกษา หรือว่าหน่วยงานอื่นๆที่มีขนาดเท่าๆกัน และก็สามารถที่จะใช้ต้นแบบที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กับ EGAT ได้ร่วมมือกันเนี่ยเป็นโครงการตัวอย่างหรือว่าโครงการนำร่องได้ครับ
นวัตกรรมที่เรามาใช้ในโครงการนี้นะครับ ประกอบด้วยนวัตกรรมแรกนะครับ ก็คือระบบกักเก็บพลังงานหรือที่เราเรียกว่าแบตเตอรี่นะครับ นวัตกรรมที่ 2 ที่เรามาใช้งานก็คือระบบบริหารจัดการพลังงานนะครับ ซึ่งตัวระบบบริหารจัดการพลังงานเนี่ยก็จะเป็นระบบที่มาควบคุมการทำงานระหว่างตัวโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งบนหลังคาอาคารนะครับ กับแบตเตอรี่ที่เอามาติดตั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นการควบคุมการทำงานของทั้งสองส่วนโดยอัตโนมัตินะครับ สามารถกักเก็บพลังงานของโซลาร์ส่วนเกินได้ บางอาคารเนี่ยมีโซลาร์เกินกว่าความต้องการใช้ ก็สามารถที่จะเก็บไว้ในแบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วก็สามารถนำพลังงานที่เก็บไว้เนี่ยไปจ่ายในช่วงที่การใช้ไฟฟ้ามีความต้องการสูงนะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้มหาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยลดค่าใช้จ่ายไฟฟ้าได้ อีกอันนึงก็คือเป็นส่วนสำคัญก็คือนวัตกรรม ระบบการซื้อขายพลังงานระหว่างอาคารนะครับ อาคารบางอาคารอาจจะมีการผลิตติดตั้งโซล่าร์เนี่ยมากกว่าความต้องการใช้นะครับ แทนที่จะเก็บไว้ในแบตเตอรี่นะครับ ก็สามารถที่จะขายผ่าน Energy Trading Platform ของเราเนี่ยนะครับ ไปให้กับอาคารที่เขา ติดตั้งโซล่าร์แต่ว่าความต้องการใช้ไฟฟ้ามากกว่าที่ติดตั้งนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าการทำงานของระบบที่เรานำมาทดสอบเนี่ยสามารถทำงานได้จริงนะครับ แล้วสามารถจะนำไปขยายผลต่อที่ มหาลัยอื่นๆได้ หรือว่า ไปขยายผลให้บริการกับพื้นที่ ที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูง มีค่าไฟฟ้าสูงนะครับ ต้องการที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้า
และนี่นะคะถือเป็นความร่วมมือดีๆค่ะ ระหว่างกฟผ.และธรรมศาสตร์นะคะ ในการร่วมกันพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการพลังงาน เพื่อนำไปสู่ Smart Energy Solutions ค่ะ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและคนไทยทุกคนต่อไปค่ะ
หลายคนเข้าใจว่าขับรถที่ความเร็วไม่สูงจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้ แต่ความจริงแล้วการรักษาความเร็วที่คงที่และสม่ำเสมอ เป็นปัจจัยหลักที่จะช่วยให้รถเราประหยัดน้ำมันได้ รถแต่ละคันประหยัดน้ำมันไม่เท่ากัน ดังนั้นขับช้าหรือขับเร็วก็กินน้ำมันเหมือนกัน เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด
ขอต้อนรับสู่อนาคตที่การสื่อสารไร้ขีดจำกัด การใช้ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิม แบงค์ประชุมได้ทั้งที่อยู่บ้าน แม่ไม่มีขาดตอน มิวได้ไปในที่ที่ไม่ได้ไป
ไอ้มิ้ว แม่ตามไปเก็บผ้า
เอิร์ธได้เรียนจริงจัง เราจัดสรรคลื่นความถี่เพื่อรองรับเทคโนโลยีการสื่อสารที่หลากหลาย อย่างเท่าเทียมและทั่วถึงเพื่อให้อนาคตที่ดีเป็นของทุกคน
ดอยคำขอโทษที่น้ำผลไม้แต่ละรสชาติราคาไม่เท่ากัน
การที่น้ำผลไม้แต่ละรสชาติมีราคาไม่เท่ากัน อาจทำให้ผู้บริโภคสับสน ที่เราตั้งใจให้เป็นแบบนี้ เพื่อให้ผู้บริโภคได้ซื้อน้ำผลไม้ในราคาที่เป็นธรรม และยังได้ดื่มน้ำผลไม้ตามราคาของผลไม้นั้นจริง ๆ ซึ่งเราเห็นว่าจะเป็นธรรมกับผู้บริโภค และยังเป็นวิธีที่จะส่งต่อรายได้ถึงเกษตรกรอย่างเหมาะสม
น้ำหนักรถมีผลต่อการสิ้นเปลืองน้ำมัน ผู้ประกอบการอาจคิดว่ายิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งคุ้มกำไรเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง ยิ่งบรรทุกหนักมากเท่าไหร่ เครื่องยนต์ก็ยิ่งทดน้ำมันมากขึ้นตามไปด้วย แถมยังทำให้เครื่องยนต์และกลไกอื่นๆของรถมีอายุการใช้งานที่สั้นลง จึงขอแนะนำว่าควรบรรทุกแต่พอดี เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด
เราวิ่งไปด้วยกันเถอะ เคียงข้างก้าวไปพร้อมกันฉันเธอ ในวันหนึ่งคงจะได้เจอ ทางที่เธอได้ส่องประกาย
ขอบคุณคนไทยที่ช่วยพาพวกเขากลับสู่ระบบการศึกษา ผ่านโครงการ PTT Virtual Run ลมหายใจเพื่อน้อง กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
สนับสนุนรายการโดย บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ EGCO Group รับรางวัล Asia Responsible Enterprise Award 2022 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ จากโครงการจัดการขยะภายในองค์กรไปชมกันเลยค่ะ
บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ EGCO Group นำโครงการจัดการขยะภายในองค์กร EGCO Ecosystem รับรางวัล Asia Responsible Enterprise Award 2022 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ในสาขา Green Leadership จากสถาบัน Enterprise Asia องค์กรพัฒนาเอกชนชั้นนำที่ส่งเสริมศักยภาพของผู้ประกอบการที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคเอเชียค่ะ คุณเทพรัตน์เทพพิทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่ EGCO Group เปิดเผยว่า รางวัล AREA 2022 ในสาขา Green Leadership นี้ ได้สะท้อนถึงความเชื่อมั่นและการยอมรับในระดับภูมิภาคเอเชีย ต่อการดำเนินธุรกิจตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนของ EGCO Group ที่มุ่งดูแลสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ต้นทาง เพื่อลดผลกระทบเชิงลบต่อสิ่งแวดล้อม ลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ตลอดจนสร้างระบบนิเวศที่ดีและยั่งยืนจากภายในองค์กรสู่สังคมและสิ่งแวดล้อมภายนอก สอดคล้องกับเป้าหมายของบริษัท ในการมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ภายใต้ทิศทางการดำเนินงาน Cleaner Smarter and Stronger to Drive Sustainable Growth ค่ะ
การพิจารณาในครั้งนี้นะคะ สถาบัน Enterprise Asia ได้พิจารณาโครงการที่เกี่ยวกับความรับผิดชอบต่อสังคมและความยั่งยืนกว่า 4,000 โครงการเลยทีเดียวค่ะ และมีเพียงแค่ 18% เท่านั้นนะคะ ที่ได้รับรางวัล AREA ในครั้งนี้ค่ะ Coffee World เปิดตัวคาเฟ่ระดับโลกนะคะ สาขาแรกค่ะ ที่ PT Max Park ศาลายานะคะ เอาใจคนรักกาแฟพรีเมียมค่ะ
คุณพิทักษ์รัชกิจประการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนหรือ PTG เปิดเผยว่าได้ดำเนินธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มภายใต้แบรนด์ Coffee World ตั้งแต่ปี 2540 ตลอด 25 ปี ได้มุ่งเน้นการบริการลูกค้าด้วยหัวใจ ควบคู่กับการคัดสรรเมล็ดกาแฟคุณภาพสายพันธุ์ต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลก ส่งต่อให้บาริสต้าฝีมือดี รังสรรค์เครื่องดื่มแต่ละแก้ว ทำให้ Coffee World ได้รับความนิยมสูงสุดในเวลานี้ค่ะ การประกาศยกระดับเป็นกาแฟพิเศษ Specialty Coffee ควบคู่กับการให้บริการ Co-working Space ภายใน PT Max Park ศาลายา อำเภอศาลายา จังหวัดนครปฐมในครั้งนี้ มีดีไซน์และสิ่งอำนวยความสะดวก ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การทำงานของคนเมืองได้อย่างลงตัว ท่ามกลางบรรยากาศนั่งชิลได้ทั้งกลุ่มเพื่อนและครอบครัว ภายใต้การบริหารคุณภาพ และเป็นกันเองของบาริสต้าและพนักงานค่ะ นอกจากนี้นะคะ CoffeeWorld ยังได้รีแบรนด์โลโก้ใหม่ ยกระดับภาพลักษณ์ของแบรนด์ให้ทันสมัย มีความอบอุ่นและเป็นกันเอง โดยจะก้าวสู่คาเฟ่แบบ slow bar ให้คนรักกาแฟ ได้ดื่มกาแฟจากเมล็ดกาแฟที่มีรสชาติเฉพาะของเมล็ดกาแฟนั้นๆ โดยความพิถีพิถันในการชงกาแฟแต่ละแก้ว จากบาริสต้าฝีมือดี และเตรียมเปิดให้บริการแบบ Specialty Coffee Bar ในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ
ในปี 2565 ถึง 2566 นี้นะคะ CoffeeWorld ยังมีแผนขยายสาขาไปถึง 4-5 จุดทั่วประเทศค่ะ เพื่อให้คนไทยนะคะเข้าถึงกาแฟคุณภาพดี รสชาติอร่อย ช่วยให้เกษตรกรผู้ปลูกกาแฟนะคะมีรายได้เพิ่มเติมค่ะ รวมทั้งเป็นที่ในการฝึกบาริสต้านะคะให้มีคุณภาพต่อไปอีกด้วยค่ะ ไปต่อกันด้วยข่าวดีๆจากบ้านปูกันค่ะ บ้านปูจับมือกับคณะสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ชวนน้องๆม.ปลายและปวช.ทั่วประเทศเข้าร่วมค่ายสิ่งแวดล้อมฟรีค่ะ
บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ร่วมกับคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เชิญชวนเยาวชนหัวใจสีเขียว ที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ไม่จำกัดแผนการเรียน และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือปวช ทั่วประเทศ สมัครเข้าร่วมค่ายเยาวชน วิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมครั้งที่ 17 ภายใต้หัวข้อ Climate Change We Must Change เริ่มเพื่อโลกเรียนรู้ทุกประเด็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ทั้งภาคทฤษฎีแบบจัดเต็ม และการลงพื้นที่จริงในถ้ำ อุทยาน และชายฝั่งทะเล กิจกรรมจะจัดขึ้นในรูปแบบผสมผสาน ระหว่างการเรียนออนไลน์ และกิจกรรมภาคสนามค่ะ ภายใต้แนวคิดของค่ายวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม เรียนรู้สู่การปฏิบัติ เยาวชนที่ได้รับการคัดเลือกทั้ง 50 คน จะได้เข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่การปูพื้นฐาน เรียนรู้ปัญหา เข้าใจสาเหตุและผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ผ่านช่องทางออนไลน์ในวันที่ 15 ถึง 16 ตุลาคม ก่อนเข้าสู่กิจกรรมการเรียนรู้ภาคสนาม ระหว่างวันที่ 18 ถึง 25 ตุลาคมโดยการลงพื้นที่เพื่อการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของชายฝั่ง ณ บ้านขุนสมุทรจีน จังหวัดสมุทรปราการ และอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม การเปลี่ยนแปลงของถ้ำ ณ ถ้ำละว้า อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี และศึกษาความเปลี่ยนแปลงของความหลากหลายทางชีวภาพ ณ อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ปิดท้ายด้วยการประกวดโครงงานกลุ่มวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ชิงทุนการศึกษาพร้อมเกียรติบัตรและถ้วยรางวัลเยาวชนที่สนใจเข้าร่วมค่าย สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียด และกรอกใบสมัครออนไลน์ได้ที่ www.powergreencamp.com ค่ะ
น้องๆที่สนใจนะคะ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 และจะประกาศผลการคัดเลือกนะคะ ในวันที่ 4 ตุลาคม 2565 ค่ะ โอกาสดีๆแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดกันเลยค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage Power Green Camp นะคะ และเว็บไซต์ www.powergreencamp.com ค่ะ
หลายคนเข้าใจว่าขับรถที่ความเร็วไม่สูงจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้ แต่ความจริงแล้วการรักษาความเร็วที่คงที่และสม่ำเสมอเป็นปัจจัยหลักที่จะช่วยให้รถเราประหยัดน้ำมันได้ รถแต่ละคันประหยัดน้ำมันไม่เท่ากัน ดังนั้นขับช้าหรือขับเร็วก็กินน้ำมันเหมือนกัน เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด
ขอต้อนรับสู่อนาคตที่การสื่อสารไร้ขีดจำกัด การใช้ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิม แบงค์ประชุมได้ทั้งที่อยู่บ้าน แม่ไม่มีขาดตอน มิวได้ไปในที่ที่ไม่ได้ไป
จิมิว แม่ตามไปเก็บผ้า
เอิร์ธได้เรียนจริงจัง เราจัดสรรคลื่นความถี่เพื่อรองรับเทคโนโลยีการสื่อสารที่หลากหลาย อย่างเท่าเทียมและทั่วถึงเพื่อให้อนาคตที่ดีเป็นของทุกคน
ดอยคำขอโทษที่น้ำผลไม้ของเรามีชนิดผลไม้ที่แตกต่างจากท้องตลาดทั่วไป
เพราะเราไม่ได้นำเข้าผลไม้เข้มข้นจากต่างประเทศ ผลไม้ที่นำมาใช้เป็นผลไม้ที่ปลูกได้ในพื้นที่โรงงานหลวง เพราะเราไม่ต้องการเปลี่ยนวิถีชีวิตของชาวบ้าน เนื่องจากเป็นภารกิจหลักในการก่อตั้งดอยคำ ที่ต้องการให้ชาวบ้านมีความอยู่ดีกินดีอย่างยั่งยืน
น้ำหนักรถมีผลต่อการสิ้นเปลืองน้ำมัน ผู้ประกอบการอาจคิดว่ายิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งคุ้มกำไรเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง ยิ่งบรรทุกหนักมากเท่าไหร่ เครื่องยนต์ก็ยิ่งทดน้ำมันมากขึ้นตามไปด้วย แถมยังทำให้เครื่องยนต์และกลไกอื่นๆของรถมีอายุการใช้งานที่สั้นลง จึงขอแนะนำว่าควรบรรทุกแต่พอดี เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด
เราวิ่งไปด้วยกันเถอะ เคียงข้างก้าวไปพร้อมกันฉันเธอ ในวันหนึ่งคงจะได้เจอ ทางที่เธอได้ส่องประกาย
ขอบคุณคนไทยที่ช่วยพาพวกเขากลับสู่ระบบการศึกษา ผ่านโครงการ PTT Virtual Run ลมหายใจเพื่อน้อง กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
สนับสนุนรายการโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด Carbon Markets Club นะคะ ครบรอบ 1 ปีค่ะ กระตุ้นยอดซื้อขายตลาดคาร์บอนเครดิต 95% นะคะ ตลาดในประเทศสมาชิกเพิ่มถึง 3 เท่าตัวค่ะ
คุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มบริษัทบางจากเปิดเผยว่า หลังจากก่อตั้ง CMC ครบ 1 ปี มียอดซื้อขายคาร์บอนเครดิต TVER และยอดขายใบรับรองการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนผ่าน CMC ณ เดือนกรกฎาคม 2565 คือ TVER 218,167 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า และ REC 127,934 เมกะวัตต์ hour หรือคิดเป็นปริมาณเทียบเท่ารวมประมาณ 277,017 ตันคาร์บอนไดออกไซด์หรือคิดเป็นประมาณการปลูกต้นไม้ที่มีอายุ 10 ปีกว่า 32 ล้านต้น ใกล้เคียงกับตัวเลขซื้อขาย TVER ที่มีการรายงานตลอดทั้งปี 2564 แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มนะคะ ความสนใจในการซื้อขายคาร์บอนเครดิตที่มีความสูงขึ้น เป็นผลดีกับตลาดในประเทศไทย ที่ข้อมูลในปัจจุบันบ่งชี้ว่ามีอุปทานมากกว่าอุปสงค์อยู่หลายเท่าตัวค่ะ CMC มีวัตถุประสงค์หลัก 2 ประการ คือการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการชดเชยคาร์บอน และการทำหน้าที่เป็นตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิต ปัจจุบัน CMC มีจำนวนสมาชิก 40 ราย เป็นประเภทนิติบุคคล 28 ราย และประเภทบุคคล 12 ราย โดย CMC นะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่รองรับทุก Certification ทั้ง TVER และ REC รวมถึงรูปแบบอื่นเพื่อเสนอขายใน Marketplace เว็บไซต์ www.carbonmarketclub.com ค่ะ
CMC นะคะก่อตั้งเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2564 ค่ะ โดยมี 11 สมาชิกหน่วยงานตั้งต้นนะคะ ที่มีความมุ่งมั่นในการสนับสนุน เผยแพร่และส่งเสริมการซื้อขายคาร์บอนเครดิตค่ะ ไปต่อกันด้วย บีกริม Power นะคะ ร่วมลงนาม MOU ค่ะ กับบริษัทผลิตไฟฟ้าลาวมหาชนนะคะ ศึกษาความเป็นไปได้ในการร่วมกันพัฒนาธุรกิจโรงไฟฟ้าค่ะ
ดร.ฮาราลลิง ประธานบีกริม และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบีกริมพาวเวอร์จำกัดมหาชนหรือบีกริม ได้ลงนามบันทึกข้อตกลง MOU กับท่านดวงศรีพาลยก ผู้อำนวยการบริษัทผลิตไฟฟ้าลาวมหาชนหรือ EDL Gen ซึ่งเป็นบริษัทลูกของรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาว เพื่อร่วมศึกษาความเป็นไปได้ในการพัฒนาธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำ พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ ระบบขนส่ง และการจำหน่ายไฟฟ้าภายในประเทศและต่างประเทศ เพื่อตอบสนองความต้องการพลังงานสะอาดในเขตภูมิภาคอาเซียน ปัจจุบันนะคะ EDL Gen มีกำลังการผลิตไฟฟ้าติดตั้งรวม 1,949 เมกะวัตต์ เป็นโครงการโรงไฟฟ้าที่เปิดดำเนินการแล้ว 27 โครงการ กำลังการผลิตรวมทั้งสิ้น 1,683 เมกะวัตต์ทางด้าน บีกริม Power นะคะ ปัจจุบันมีโครงการที่เปิดดำเนินการแล้วทั้งหมด 56 โครงการ ตั้งเป้าหมายในการมีสัญญาซื้อขายไฟฟ้า 7,200 เมกะวัตต์ ภายในปี 2568 และ 10,000 เมกะวัตต์ ภายในปี พ.ศ. 2573 ค่ะ
คุณผู้ชมคะเป้าหมายระยะยาวของ BGRIM Power นะคะก็คือการก้าวเข้าสู่องค์กรที่ไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะหรือ Net Zero Carbon Emissions ภายในปี พ.ศ. 2593 ค่ะข่าวในแวดวงพลังงานยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะไปชมการสร้างคนดีและคนเก่งตามแบบฉบับของ GC กันค่ะ
การสร้างคนเก่งและคนดีด้วยกระบวนการที่ดีแบบ GC สิ่งที่ GC นำหลัก ESG มาปรับใช้ ได้ออกแบบกระบวนการดูแลพนักงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ให้เกิดผลลัพธ์สูงสุดต่อองค์กรและตัวพนักงานเองค่ะ ยิ่งปรับให้พอดียิ่งเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน GC เชื่อว่าพนักงานทุกระดับได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง เปิดโอกาสให้พนักงานทุกกลุ่มได้เติบโตแบบ Upskill Reskill เพิ่มทักษะตอบโจทย์โลกอนาคต ส่งเสริมความกล้าคิดกล้าทำสร้างสรรค์สิ่งที่ดีกว่า GC นะคะจัดทำโครงการ Fit Project ปรับปรุงประสิทธิภาพขององค์กร โดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้ เพื่อช่วยให้กระบวนการดำเนินธุรกิจ ลีนยิ่งขึ้น ลดค่าใช้จ่ายได้มากยิ่งขึ้นค่ะ สร้างความเท่าเทียมในองค์กร พื้นฐานการให้ค่าความเป็นคน GC มีการประเมินความเสี่ยงด้านสิทธิมนุษยชน นำไปสู่การจัดการควบคุมความเสี่ยงและความปลอดภัย ที่สอดคล้องกับแนวทางตามมาตรฐานสากลทุกเพศเท่าเทียมกัน GC เปิดโอกาสให้คนเก่งทุกเพศดำรงตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงได้ค่ะ GC มีผู้หญิงในตำแหน่งบริหารสูงถึง 25% และมีเป้าหมายเพิ่มขึ้นเป็น 31% ภายในปี 2569 การเปิดโอกาสให้ผู้หญิงก้าวขึ้นสู่การดำรงตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงนั้น สะท้อนกระบวนการในการดูแลความเท่าเทียมในองค์กรของ GC ที่ใส่ใจพนักงานทุกกลุ่ม และให้ค่าความเป็นมนุษย์ โดยไม่มีข้อจำกัดด้านเพศสภาพค่ะ บริหารตามหลัก GRC โปร่งใสตรวจสอบได้ตามหลักธรรมาภิบาล องค์กรโปร่งใสตรวจสอบได้สร้างคนเก่งและคนดี โดยกระบวนการที่ดีแบบ GC จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ความคล่องตัว และสร้างความโปร่งใสให้องค์กรและพนักงานอย่างยั่งยืน GC จึงมีการกำหนดการบริหารความเสี่ยง การควบคุมภายใน และการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง Governance Risk Management and Internal Control and Compliance หรือ GRC ตั้งแต่ระดับผู้บริหาร คณะกรรมการ ไปจนถึงบุคลากรทุกระดับ มองเป้าหมายเดียวกันและร่วมลงมือทำไปพร้อมๆกัน จนกลายเป็นวัฒนธรรมขององค์กรที่เข้มแข็ง ส่งผลให้ GC ได้รับรางวัลชมเชยองค์กรโปร่งใสจากปปช.
และได้รับคะแนนระดับดีเลิศหรือ 90-100 คะแนน จากโครงการสำรวจการกำกับดูแลกิจการบริษัทจดทะเบียนไทยต่อเนื่องถึง 10 ปีซ้อนเลยค่ะ
GC ค่ะ เชื่อว่าเมื่อคนนะคะ ซึ่งเป็นทรัพยากรที่ดีที่สุดในองค์กรนะคะ ได้รับการดูแลภายใต้องค์กรที่ดี เพื่อให้เป็นคนดีและคนเก่งนะคะ ผลลัพธ์เชิงบวกจะเกิดขึ้นกับองค์กรค่ะ กับทั้งตัวพนักงานเองแล้วก็องค์กรโดยรวมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จะเป็นคนดีและคนเก่งให้กับสังคมต่อไปด้วยค่ะ และนี่คือสาระความรู้ความเคลื่อนไหวที่เรามาฝากกันเป็นประจำเลยนะคะ ท่านสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube พลังงานวันนี้ หรือที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ กลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันพุธเวลา 10:30 น. ถึง 11 น.ทางช่อง 9 MCOT HD วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ